อุ้ยยังไม่ได้เติมลิปเลยยังไม่เติมเลย
จริงเหรอ Very good
อุ้ยตายแล้วทุกคน ทุกคน ทุกคน save คลิปแล้วส่งมาให้หนูดูด้วยนะ ไม่เป็นไรปามี่ก็บอกไปดิพี่เนไม่ใช่คนแรก คนแรกก็คือ
เออใช่
L
คนแรกคือเจลลี่
ใช่
ฉันเคยจูบเจลลี่ด้วย แบบ
ก็เมื่อกี้นั่นแหละ
ของฉัน
ไม่คือตอนนั้นอะ กำลัง
เมื่อกี้เต็มเต็มเลย
เอออย่างนี้เลยเจลลี่อะ
จริงเหรอ
ตอนนั้นอะไปเดินสาย ใช่ปะ
Oh my god
เราแบบติดไมค์อยู่แล้วก็เล่นกัน ติด wireless แล้วก็เล่นกันใช่ปะแล้วก็แบบ คิดว่าน้องจะเอาหน้าหนีฉันก็เลยหน้าเข้าไปใกล้แล้วมันก็เลยโดนจริง
ฉันคิดว่าเธอจะหนีเหมือนกัน ฉันก็คิดว่าเธอจะหนี
คุณได้
คุณได้
ตกเป็นของฉันแล้ว
เจลลี่
คุณตกเป็นของฉันแล้วนะครับ
ผมเหม่อเลยอะ
คุณตกเป็นของผมแล้วนะครับ ลงได้นะทุกคนแต่ว่า
ไม่ไม่อย่าลง ไม่อยากมีดิจิตอลทดลองชีวิตอยู่ในนี้
ไม่เป็นไรเรามี digital big sheet ไว้ เดี๋ยวมี
โอ้ยเขินนะไอ้บ้า
Are you okay? เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอนี่
เออเธอจับแก้มฉันดิ
นี่ ทุกคนมีคนเขินจริง อะไรงงมาก
ทุกคนทำไงดี เธอห่วงฉันแล้วเหรอ หลังจากนี้เราแบบ
ไม่ใช่ เราจะกลิ้งเพื่อ เราจะกลิ้งเพื่ออายุโอเค